ไปเมื่อเช้าว่าไปเมื่อไง
<laughs> เปิดเปิดกับเปิดมากันแล้วกำลังจะไป ตอนรถรถมา อ๋อสวัสดีครับ
มากับเราวันนี้
เปิดกับเรา เปิดประมาเขา เขากำลังไป
ไอ้หมอนมีบ้านตาปุ่น
<laughs> ครับถ่ายวิดีโอโดยตัว อ้าวสวัสดีครับ อ้าวอุ้ยมาแล้ว อ้า
ไอ้ไม่น้อยไอ้ไม่น้อย
มีบ้านตาป่ะครับ
เอ
อันนั้นไปนอนบ้านตาเว้ย
อ
โอ้ยังมาปานไปอ่ะ ปานมาไหวกะ
วันนี้ป้อนมาได้นะที่หมูออก
เออ อ๋อ ไปประมาแล้ว
อะไร
นะครับอันนี้มันไปสุดท้าย อะไรนะ ประมาณละ
ปูปูปูไปก่อนให้ถ่ายปูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทำมันนะ
อ่านปู่กับย่ามาแล้ว อ่า โอ้มาแล้ว กำลังไป ครับ โอ้บ้านลุงเนี่ยม่วนเฮ้ย ตะแก้วดีจ้า ครับนี่ไปสุดท้ายแล้วสุด อ่าแล้วมาแล้ว
มาไง
ครับนี่ไปว่าไง